เฮ้ยเธอมีรถจอดขาย
เดี๋ยวดูดิจอดดูดิ
เวฟอุ้ยโอ้โหเบาะกระเจิงเลยอะ เดี๋ยวไปดูดิมีคนอยู่ป่ะไม่รู้
ขาย2,000
เจ้าของอยู่ปะเนี่ย โอ้โห
มีคนอยู่ไหมครับ
ข้างในก็มีนะแต่ไม่รู้ขายเปล่า เจ้าของไม่อยู่แต่จอดทิ้งไว้เหรอ
นี่โทรเขาบอกให้โทรถูก
ไงถูกไงอ่ะลองโทรดิละ
ดูดิเดี๋ยวโทรเลย
อะไรนะ109
ร้อยเก่านะครับ2 คัน
<laughs> ดูเบาะดูเบาะ
นี่ เป็นไงตกไหมสภาพเป็นไงลองเลื่อนดูคร่าวๆดิ
ให้เท่าไหร่เนี่ยแต่เดี๋ยวเราโทรถามนะคะทุกคนนี่ไฟหน้าแบบโห
รถโมดิฟายนี่หว่า
สว่างทะลุจอไปเลยอะ
คันนี้เหรอ
อ๋อว่าแล้วเขาล็อกไว้ฉันก็ว่าทำไมเขาจอด
ฮัลโหลครับ แก บอยนะ ถามเวฟบอยไอ้บอยทับสหออ่ะ เวฟ2 คันเท่าไหร่ ผ่านมาเห็น คันแดงมือสองแล้วไอ้คันไม่แดงอ่ะ
อีคันที่ไม่แดงนี่เหมือนเขาจะขายอยู่8,500แต่ว่าเขาสั่งชุดสีมาว่าจะทำอยู่นะ
12 กับ 5โอ้โห คันนี้ก็
นี่ เอ้ยน่ารักจังเลย
เล่นบนหมด2 คันอะไรเงี้ย แล้วชาลีไปแล้ว
12,000นะคะ
โอเคเดี๋ยวลองดูรถก่อนเดี๋ยวยังไงโทรไปอีก